วันนี้น้องอยากฟังนิทานค่ะ ใครมีนิทานเล่าให้น้องฟังได้บ้าง อ๋อถ้าถ้าเติ้นนี่กวางนิทานเดี๋ยวผมว่าไว้กวางเอง พี่แต็ดเล่านิทานได้เหรอใช่สบายมาก เออในมึงเล่านิทานให้กูฟังสักเรื่องเถอะแต็ดเออลองเล่ที่ ได้เว้ยว่าวันนี้ผมจะมาเล่านิทานอีสัตว์ เออ นิทานอีศพไม่ใช่อีสัตว์ เอาเริ่ม นิทานอีศพเรื่องที่หนึ่ง ผัวกับเมียคู่หนึ่งไปตลาดตอนเช้า เมียบอกผัวว่าพี่คะวันนี้น้องอยากกินหมูปิ้งจังเลยค่ะ หลังจากนั้นผัวก็เดินไปซื้อไก่ทอดให้เมีย เมียจึงถามไปว่าพี่คะน้องอยากกินหมูปิ้งทำไมพี่ซื้อไก่ทอดให้น้องอะคะ ผัวก็เลยบอกไปว่ามึงไม่ต้องเสือก กูเป็นคนซื้อ จบนิทานเรื่องที่หนึ่งอ้อ อารูนิทานพี่อะไรไหม ต่อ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 ไปเรื่องที่สอง ผัวกับเมียคู่หนึ่ง เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดพอไปถึงสี่แยกไฟแดงผัวขับรถขวาไฟแดงไปเลยดังว้าว เมียก็เลยด่าผัวไปว่าพี่คะ เมื่อกี้ไฟแดงพี่ขับขวามาทำผีเหรออยากตายโหงเหรอ ผัวก็เลยตอบเมียไปว่า มึงไม่ต้องเสือกกูเป็นคนขับ จบนิทานเรื่องที่สอง ต่อไปนิทานเรื่องที่สี่เดี๋ยว เมื่อกี้นิทานเรื่องที่สองแล้วมันต้องนิทานเรื่องที่สามต่อสิ อันนี้นิทานเรื่องที่สองแล้วมันต่อเรื่องที่สี่ได้ยังไงอ่ะ มึงไม่ต้องเสือก กูเป็นคนเล่าเอา แม่ม <laughs> เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งแล้วก็สองนิ้วโป้งเอาไปเลยแม่ม